มา
อร่อยป่ะ
อืม อืมอร่อย
Kick.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับช่อง
Thidalandder ค่ะพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ กับน้ำค่ะ
แล้วก็เก๋
วันนี้เราสองคนจะมากิน กินอะไรอ่ะ กินมื้อเย็นตำถาด
ตำถาดอืม มื้อสี่ทุ่ม
มื้อสี่ทุ่ม
<laughs> กินจะยั่ว
ตำถาดจานใหญ่นะคะทุกคน
ซึ่งจะมีอะไรบ้างในนี้อ่ะบอกเป็นเพจหน่อยบอกน้องๆหน่อย
มีเรียกว่าอะไรมีเส้นหมี่
มี
แล้วก็มีหมูยอ
ปูอาด
มีปูอัด แล้วก็มี
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม แล้วก็มีไก่ ไก่ทอดหาดใหญ่นะคะทุกคน แล้วก็มีแคบหมู แล้วก็มี
หมึก
หมึกยักษ์ค่ะ แต่นี้เราหั่นไปแล้วมันก็เลยเหลือชิ้นเล็ก
แล้วก็หอยนา
แล้วก็มีหอยนาหรือที่เขาเรียกว่าหอยเชอรี่นะคะ
แล้วก็ส้มตำ
แล้วก็มีส้มตำนี่เราทำเองนะเนี่ย
ใช่มีเราจะมีต้มแซ่บแล้วก็ปลาดุกด้วยเนาะไว้มากินแบบเป็นอ c เซสซอรี่เล็กๆน้อยๆนี่
ปลาดุกตัวใหญ่ ใหญ่กว่าหน้าเกดอีกนะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาดู ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนเนี่ยพี่นัทเป็นคนตามเองนะทุกคน
อร่อยมาก ผงชูรสห่อหนึ่ง
เหมือนน้ำลายจะไหลไปกินกันเลย อืมอร่อย
ปูอัด
น้ำเปล่าอร่อย <laughs> มาคำแรกแค่หมูกับส้มตำ มา
อร่อยป่ะ
อืม อืมอร่อย
อืม
อืม อืมแล้วมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะ
อืมอร่อย
อืม อืม
อืม
อร่อยไหม
อร่อยดีตำเอง
อืม อืมอร่อย
หอยเชอรี่ตัวใหญ่มาก
อุ้ย
ทุกคนอาจจะหิวกันนะ หิวก็ลุกไปตำกินได้
<laughs> อืม น่ะ ดู อืม เอ้ยปะ
มันกรอบมาก
คือมันกรอบมากแคบหมูอ่ะ อืมต้มแซ่บ ต้มแซ่บ
ถ้วยใหญ่มาก
นี่ต้มแซ่บนะทุกคน อืม อร่อย อร่อย เริ่มมาการเผ็ดมานี่ใส่พริกสามเม็ดนะเนี่ย ยังเผ็ดเลย ปกติกินแค่เม็ดเดียว อืม เดี๋ยวเรียกคือ
ไม่กินสองคนนั้นน่ะคิดว่ากินสิบคน หมดหรือเปล่า
อืม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะหมดไหม สองคน ปลาดุก
หอยอร่อยนะ
อร่อยปะ ปลาดุก อืมปลาดุกอ่ะอร่อยปะ อร่อยทุกอย่างอ่ะจริง
อร่อยจนหิวก็ไม่รู้
ๆอืม ตำฝีมือพี่น้ำ
อันนี้หักไว้เหรอ
อืม แล้วคุณ
ปลาหมึกต้มนานมากมัน มันก็ยังนุ่มเลย
อืม อืม ปลาหมึกอร่อย
ตอนแรกน่ากลัวนะ
อืม ก็ทุกคนไม่เห็น ต้มแซ่บอืม ต้มแซ่บเนื้อด้วยนะเครื่องในแบบเต็มมากเลยจริงๆ เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรกันไม่รู้เนี่ยอร่อย
เขาเรียกว่าอะไรปอดมัน
อืม แล้วพี่เป็นคนที่แบบ ชอบกินเนื้อชอบกินเนื้อมากเนื้ออร่อย อืม อร่อยจริง
แล้วมันก็เผ็ดมากเลย
นะ
แกกินเส้นหมี่อ่ะ
อืม ไม่มีอะไรวะ
อร่อยมันเหมือนกับสีขาวอะ
อืม เคี้ยวจนเมื่อยอ่ะจริงๆทำไม กินไปกินมาเริ่มรู้สึกง่วงนอน
คาราเกต อร่อยจนพูดไม่ออก
อืม อร่อยจนอิ่มมาบอกเลย
แล้วก็อิ่มจนพูดไม่ออกแล้วจุก
<laughs> อร่อยจนอิ่มอ่ะ อืม เหมือนพี่จะอิ่มแล้วอ่ะทุกคน พี่น้ำ สู้ต่อไป โอเคป่ะ พี่น้ำต้องสู้ต่อไปนะ เพื่อน้องๆ แม่เคยกินเส้นหมี่อ่ะ แม่เลยไม่ชอบกินเส้นหมี่แม่อร่อย
อร่อย มันก๋วยเตี๋ยวอะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่
เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ชอบกินเส้นหมี่ พี่น้ำพี่นั่งอร่อยมากเลยทุกคน <laughs> กินที่แล้วก็กินอ่ะ
ไม่รู้
นี่คือเราทำตำถาดครั้งแรกในชีวิตเลยนะ ทำเองอะเนาะ
อืม
ปกติ ซื้อกินเอาแต่วันนี้พี่น้ำตำอร่อยมากปกติพี่น้ำตำไม่ค่อยอร่อย
ใส่ผงชูรสเยอะนะเลยอร่อย
อืม สปอนเซอร์ผงชูรสเข้าได้นะ <laughs> ชอบกินมากเลยผงชูรส
ไม่ใส่ลงไปมันก็เหมือนจะขาด
อืม
ขาดความอร่อย ปลาหมึกนุ่มมาก
อืม อิ่มแล้วอ่ะทุกคนพี่อิ่มแล้วจริงๆกินไม่ไหวแล้ว อิ่มไหม
อิ่มมาก
อืมอิ่มน้ำมาเลย
โทรศัพท์แน่นไปหมดแล้ว
ทุกคนพี่น้ำจะอิ่มแล้วนะ ปกติพี่น้ำไม่ใช่คนแบบนี้นะแต่พอออกกล้องทีไรพี่น้ำเป็นอย่างเงี้ย ชอบกินมะเขือมากมะเขือ
มันคืออะไรมันคือแป้ง
<laughs> ตัวฝักยาว
มันคือถั่วฝักยาว
ตึงโป๊ะแกตึงโป๊ะ
ไม่ใช่มุกนะเมื่อกี้พูดผิด
นี่ที่ชอบทำกับข้าวเผื่อมากเลย เผื่อไม่อิ่ม <laughs> โอ้คนเป็นไหม เหมือน พอเราทำเยอะอ่ะ มันก็เหลือ แต่พอทำน้อยมันก็ไม่อิ่มแต่ถ้าไปทำใหม่มันก็ไม่เหมือนเดิม <laughs> ฮะ ถ้าทุกคนเป็น คอมเมนต์กันมา ว่า เราเป็นเหมือนกันไหม
ใครอยากทำกินก็ทำกินได้นะ
อร่อยมาก เนี่ยหอมทอดกระเทียมทอดชอบกินมาก
เผ็ดมาก
ตั้งแต่เปิดคลิปมา จะเห็นว่ากระดกน้ำเป็นสิบครั้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวกระดกเดี๋ยวกระดก
ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กับพวกเราด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปของพวกเราในครั้งต่อไป
กิ้งกิ้ง ใช่
ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้ว
ไปละ
แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้พวกเราด้วยนะ เดี๋ยวเราจะอ่านคอมเมนต์ของทุกคนเลย บ๊ายบาย
Kick.